Jetbeam M1X LEP White Laser Flashlight ตัวนี้เป็นไฟฉายเลเซอร์นะครับ คือตัวกำเนิดแสงเนี่ยไม่ใช่ LED หรือว่าหลอดไฟนะครับ มันใช้ LEP นะครับ ชื่อเต็มคือ Laser หรือว่า Light นะครับ Excitation Phosphor เป็นตัวฟอสเฟอร์ที่ให้กำเนิดแสงนะครับ ซึ่งก็เป็นเลเซอร์ชนิดหนึ่งนั่นแหละนะครับ ราคาจำหน่ายผ่านตัวแทนบริษัทนะครับ ตัวแทนจำหน่ายบริษัทไทย Power Light นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากคุณตูนนะครับ LE กาญจนสูตรนะครับ หรือว่าตูน LE นะครับ ใน Facebook ก็จะทราบกันดีว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ของบริษัทไทย Power Light คือขายหลายยี่ห้อนะครับ แต่เป็นมีประกันนะครับ มีประกันจากบริษัทถึง 3 ปีเลยนะครับ ตัวนี้จริงๆ ชื่อมันจะเหมือน M1X รุ่นเก่านะครับ ซึ่ง M1X รุ่นเก่าของ Jetbeam เนี่ยจะเป็น LED นะครับ แล้วก็จะเป็นไฟฉายทรงประมาณอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าแสงสว่างลักษณะแล้วก็หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับ แค่หน้าตาดูคล้ายคล้ายแบบเป็นหัวโตด้ามยาวอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันออกมานานแล้วมันเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ชื่อเดิมนะครับ M1X นะครับ ก็คือชื่อซ้ำกับเดิมนะครับ ราคาจำหน่ายตัวนี้อยู่ที่ 7,950 นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับสำหรับคนที่นิยมซื้อไฟฉายใช้งานนะครับ สูงแพงนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยลักษณะของแสงที่ค่อนข้างที่จะพุ่งไกลมากนะครับ มาก ๆ เลย แล้วก็ เป็นงานเฉพาะนะครับ ค่อนข้างเฉพาะทาง คือใครชอบจริง ๆ หรือว่าใช้งานลักษณะนี้จริง ๆ ก็เป็นไฟฉายที่เหมาะ เช่นส่องระยะไกล หรือว่าที่สูง หรือว่าที่ที่ลึก หรือว่าไกลมาก เช่นในอุโมงค์มืดมากอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบนหอคอย หรือส่องมาจากที่สูงลงมาข้างล่างหน้าผา งานกู้ภัยงานอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นไฟชี้เป้าอะไรเงี้ย หรือว่าล่าสัตว์นะครับส่องสัตว์ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ค่อนข้างพกพาได้อย่างไม่มีปัญหามาก ไม่ได้ใหญ่โตมากเหมือนกับพวก BLFGT อะไรเงี้ยนะครับ ใช้แบตเยอะ นี่ใช้แบตเล็กๆ พกในเป้ในอะไรยังพอได้อยู่ แต่ว่าแสงจะมีความเข้มมากเลย แล้วก็เล็กนะครับ spot เล็กมาก spill แทบไม่มีเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานระยะกลางไกลมากกว่านะครับ ใช้งานในเมืองอะไรใช้งานระยะใกล้เนี่ยไม่เหมาะเลยนะครับ ก็เพราะมันออกแบบมาให้ส่องไกลนะครับ ก็แอปพลิเคชันก็จะบอกแล้วว่า camping hunting home use emergency แล้วก็ outdoor search นะครับ ระดับการป้องกันรุ่นนี้เป็น IPX8 นะครับ IPX8 runtime 7.5 ชั่วโมงนานสุดนะครับ แล้วก็แสงสูงสุดอยู่ที่ 480 ลูเมนส์นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าแสงไปได้โคตรไกลคือ แสงไปได้ถึง 2,300 เมตรนะครับ หรือว่า 2.3 กิโลเมตรนะครับ ไกลมากนะครับ เรามาดูกันเลย ปึ๊บนะครับ เปิดมาในกล่องจะเป็น บุกันกระแทกมา มีคู่มือถ่ายเอกสารนะครับ ซึ่งก็ น่าแปลกใจสำหรับ Jetbeam นะครับ ซึ่ง Jetbeam เป็นไฟฉายพรีเมียมนะ แต่ว่า ในเว็บไซต์รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีบอก แต่ว่าใน Facebook ของ Jetbeam เนี่ย เซลล์เขาเอามาโฆษณาอยู่นะ คือเหมือนกับว่ารีบทำเกินไปนะครับ ก็เลยทำอย่างอื่นไม่ทันหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ในนี้จะมีสายคล้องมือให้มาด้วยนะครับ Jetbeam แล้วก็จะมีอะไหล่นะครับ ซึ่งอะไหล่นี้ก็จะเป็น Combat Grip Ring Spare O-ring นะครับ 2 เป็นสีแดง แล้วก็จะมี Spare Rubber Boot นะครับ สวิตช์ยางท้ายสำรองนะครับ ให้มาชุดหนึ่งนะครับ ก็คือมีสำหรับซ่อมแซมนะครับ ได้เหมือนกับว่าถ้ามันขาดก็ใส่ใหม่ได้เลยนะครับ Combat Grip Ring ก็เป็นยางนะครับ แล้วก็จะมีสาย USB นะครับ ซึ่งเป็น USB ธรรมดานะครับ Micro USB ธรรมดา ไม่ใช่ Type C นะครับ จริงๆ น่าจะทำ Type C นะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่นะครับ 21700 เนี่ย ความจุมันเยอะอยู่นะครับ มัน 4,800 4,500 ขึ้นนะครับ จนถึง 5,000 5,500 หรือ 5,800 มิลลิแอมเนี่ย มันเยอะนะครับ ชาร์จแบบ 1A เนี่ย 3-4 ชั่วโมงกว่าจะเต็มนานนะครับ คืออาจจะนานกว่านั้นอีกมั้งนะครับ ถ้าเป็น 2A 3A เนี่ยแป๊บเดียวเต็มนะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยก็เป็นไฟฉายขนาด duties นะครับ คือไม่ใช่ compact ไม่ใช่ tactical นะครับ คือใหญ่กว่านั้นนะครับ สังเกตได้เลยว่าตัวไฟฉายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ คือหัวโตแล้วก็ยาวนะครับ ยาวกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ น่าจะประมาณฟุตกว่าเลยความยาวนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างมากนะครับ หนักไปทางด้านหน้าด้วยหนักหัวนะครับ โครงสร้างของไฟฉายเนี่ยผลิตด้วยอลูมิเนียมนะครับอลลอย anodize สีดำนะครับ ซึ่งก็งาน CNC Jetbeam ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ส่วนของหัวเนี่ย bezel ผลิตด้วย stainless steel นะครับทำ PVD หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น PVD นะครับ ซึ่งก็เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ตัวของ bezel เองก็จะทำลักษณะมีสกู๊ปนิดๆ คล้ายๆ tactical bezel นะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาไปทุบอะไรหรอกนะครับ คือเพราะว่ามันออกแบบมาสวยๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีเกลียวนะครับสำหรับใส่ฟิลเตอร์ด้วยหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า Jetbeam เขามีฟิลเตอร์ขายแยกไหมนะครับ หรือว่าใช้กับฟิลเตอร์รุ่นอื่นที่หน้าของฟิลเตอร์เท่ากัน หรือว่าเกลียวเท่ากันกับลักษณะของตัว M1X ตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจ กระจกนะครับเป็นแก้ว Temper Glass เคลือบ Anti Reflect Coat ขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะมีตัว emitter หรือตัวให้แสงอยู่ข้างในนะครับ เป็น LEP นะครับ ให้แสงสว่างสูงสุดถึง 480 ลูเมนนะครับ hotspot เข้มเล็ก แล้วก็จะมี optical เป็นเลนส์นูนอยู่ข้างในอีกที แล้วก็ด้านในก็จะดำนะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้แสงเนี่ยสะท้อนกันน้อย แล้วก็แสงฟุ้งออกมาน้อยที่สุดนะครับ ให้ส่องไกล ข้าง bezel ไม่มี hot cushion อะไรไว้เลยนะครับ แต่เป็นผิวซาตินที่สวยแล้วก็เนียนมากๆเลยนะครับ ถัดมาบริเวณคอไฟฉายก็ทำลักษณะเป็นทรงกรวยนะครับ เพื่อลดความหนาความน้ำหนักนะครับ แล้วก็ช่วยระบายความร้อนที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีร่องระบายความร้อนนะครับ อยู่บริเวณคอไฟฉายก่อนถึงจะถึงด้ามนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเหลี่ยมๆตรงนี้เป็นดีไซน์นะครับ ให้ดูบึกบึน ส่วน grip ด้ามเองก็ออกแบบมาเป็น diamond นะครับ knurling ก็คือผิวแบบจับถนัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่น M1X Search Light นะครับ Military Series ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อยี่ห้อ Jetbeam มีคลิป Pocket นะครับสำหรับรองรับPocket Clip ซึ่งจริงๆ คือมันเหน็บเอวเหน็บอะไรมันไม่น่าจะได้หรอกมันยาวนะครับ ไม่มีซองมาให้ด้วยนะครับ จริงๆ น่าจะให้ซองมามากกว่า นะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะดึงออกได้ เลื่อนตำแหน่งได้ดึงออกได้ถ้าไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้ผมน่าจะดึงออกนะครับ ไม่ใช้นะครับ ใช้ Combat Grip Ring แทน ส่วนสวิตช์ท้ายเองรุ่นนี้ก็ใช้เป็นลักษณะคือเป็นขอบสูงขึ้นมาเพื่อป้องกันสวิตช์กระแทกนะครับ แต่ตัวขอบเองเนี่ยไม่ได้สูงเกินสวิตช์นะครับ สวิตช์มันยังนูนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถวาง tail stand ได้เลยนะครับ Anti rolling เนี่ยช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวหัวเนี่ยมันไม่สัมผัสกัน คลิปเองก็ไม่โดนนะครับ แต่ Combat Grip Ring อาจจะช่วย anti rolling ได้นะครับ แล้วตัวสวิตช์เองก็เป็นสวิตช์ที่กดง่ายนะครับ สวิตช์ท้ายมีรูสำหรับใส่สายคล้องอยู่ 2 ฝั่งเลยนะครับ เราลองมาดูข้างในกัน ปกติเนี่ยพวก Jetbeam อะไรพวกเนี้ย Nitecore เขาจะไม่ทำให้ถอดหัวได้นะ ถ้าเป็นไฟฉายลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มีสปริงโหลดที่หัวนะครับ เกลียวเป็นเกลียวละเอียดนะครับ มีการหล่อลื่นมาแล้ว แล้วก็มีO-ring สีแดงติดตั้งมาด้วยนะครับ 1 เส้น ส่วนแบตเตอรี่นะครับที่แถมมาจริงๆเป็นข้อติของผมมี isolation นะครับ ข้อติของไฟฉายตัวนี้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง ผมเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว เพราะผมมีแบตเตอรี่เยอะมากนะครับ 18650เนี่ยมีสัก 2-300 ก้อนเลยนะครับ เยอะมาก เป็นเซตเป็นอะไรเงี้ย 21700 20700 แบตเตอรี่ไซส์อื่นมีเยอะมากเลย ผมก็ใช้แบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นตัวอื่นนะครับ รุ่นอื่นมาใส่ใช้งานก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคนที่ซื้อไฟฉายตัวนี้นะครับจากบริษัท Jetbeam เนี่ยที่ผลิตเนี่ยอาจจะคาดหวังแบตเตอรี่ที่หน้าตาดีกว่านี้ ทั้งที่จริงๆเนี่ยบางคนใช้แบตเตอรี่แงะจากแล็ปท็อปซะด้วยซ้ำแบตเตอรี่ raw cell ที่ไม่มีวงจรคุมซะด้วยซ้ำนะครับ แต่พอมาเห็นไฟฉายราคาเกิน 5,000 อย่างเงี้ยแล้วแถมแบตนะครับ แถมแบตไม่มีหุ้มฉนวนอย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าอะไรวะ แบตไม่มีไม่ได้ยี่ห้อ Jetbeam หรอ จริงๆ คือ Jetbeam ทำนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้สกรีนอะไรเท่านั้นเองนะครับ บอกแค่ว่าเป็นแบตเตอรี่ไซส์อะไร ความจุเท่าไหร่ แรงดันเท่าไหร่นะครับ แค่นั้น แล้วก็เป็นแบตมีวงจรแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถจะชาร์จที่ตัวแบตเตอรี่ได้เลยนะครับ มีซ็อกเก็ตเสียบ micro USB ตรงนี้ต้องมีวงจรอยู่แล้วแหละ ไม่นั้นมันจะชาร์จได้ไงนะครับที่ตัวแบต เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องว่า เอ้ย แบตหน้าตาดูไม่ดีเลย น่าจะเป็นแบตห่วย มันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ มันเป็นแบตดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่รู้ว่าด้านในเป็นเซลล์ยี่ห้ออะไรเท่านั้นนะ มีคุณภาพนะ เป็นแบตหัวนูนมีวงจรนะครับ เราก็ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกทางใจเท่านั้นแหละว่า เฮ้ยทำไมไม่สกรีนมาให้มันเรียบร้อยว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าผมมีแบตเยอะนะครับ แต่ใครที่ซื้อไฟฉายตัวนี้ราคาสูงๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบ่นนะว่าหน้าตาแบตมันดูไม่ค่อยดี manual ไม่ดีซองพกไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้แล้วมันแบตมีคุณภาพนะครับ อย่าไปซีเรียสเรื่องนั้นเลยนะครับ ถ้าใครที่คอมเมนต์แบบค่อนข้างที่จะหัวรุนแรงนิดๆนะครับ โจมตีบริษัทหรือว่าอะไรเนี่ย ผมว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกไม่คุ้มค่าที่เสียเงินขนาดนี้ไปแล้วได้แค่นี้นะครับ หน้าตาดูไม่ดี แต่คือนอกเหนือจากนั้นคือมันใช้งานได้นะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้ดีปลอดภัยด้วยนะครับ ท้ายเองมีสปริงโหลดนะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วตัวแบตเองก็สามารถจะรองรับการกระแทกนะครับได้ เพราะมีสปริงโหลดที่หัว มีO-ring ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับ เราปิด ฝากลับเข้าไปนะครับ จริงๆ คือรุ่นนี้ไม่มีในเว็บไซต์ซะด้วยซ้ำนะครับ คือไม่ใช่ของปลอมนะ ของจริงนี่แหละ แต่ว่า เหมือนแบบเขาผลิต prototype แล้วเขารีบปล่อยออกมานะครับ มันหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น manual ซองพก หรือว่าแบตเตอรี่อาจจะไม่เรียบร้อยนักนะ แต่จริง ๆ Jetbeam ก็มีแบตเตอรี่ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ UI การใช้งานไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ tap นะครับ ติดปล่อยดับ กดคลิกเปิดขานะครับ แล้วไฟมีแค่ 2 ระดับนะครับ คือ low กับ high tap ติด tap อีกทีก็จะเป็น low นะครับ เราเลือกระดับไหน นะครับ 480 ลูเมนกับ 45 ลูเมนนะครับ ซึ่งแสงเองก็จะเป็นแสงที่มีhotspot เข้มมาก ๆ เลยนะครับ เราลองปิดไฟดูนะครับ นะครับ นี่แบบ low นะครับ 45 ลูเมน แสงเข้มมาก ๆ เลย แล้วก็จะเป็นแสงแบบมีสีเหลืองรุ้งนะครับ มี aberration ตรงกลางจะเห็นว่ามีบอดบอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นปกติของ optical แบบนี้กับ LED หรือว่าตัว emitter ที่เป็น LEP ที่พุ่งมาก ๆ นะครับ ถ้าห่างออกไปเนี่ยมันจะค่อยๆ จางลงจางลงนะครับ จางลงไป แต่ตัวนี้มันออกแบบมาให้ส่องไกล เพราะฉะนั้นส่องใกล้ก็จะเป็น dark spot ตรงกลางนี้ 45 ลูเมนนะครับ แสงก็ ค่อนข้างที่จะดูเหมือน CRI ซะด้วยซ้ำนะครับ มีสีรุ้งๆเหลื่อมๆตรงโคโรนาด้านข้าง tap อีกก็จะเป็น 480 ลูเมน high นะครับ ซึ่งแสงไปได้ถึง 2,300 เมตรนะครับ 2.3 กิโลเลยนะครับ นี่ก็เป็น UI แค่นี้ไม่มีstrobe นะครับ double tap อะไร ไม่มีนะ1 2 3 ไม่มีกระพริบอะไร 1 2 ไม่มีนะครับ ไฟจะจดจำทุกโหมดที่มีคือ low หรือ high ก็ตาม ถ้าเรา tap ที่ low เปิดที่ low ก็จะจำที่ low นะครับ คลิกเลือกปิดไปเปิดมาก็จะอยู่ low นะครับ ถ้าไม่รีบเปิดเกินไปนะอ่ะ นะครับอยู่ที่ low ปิด ผมจะลองดูนะอ่ะลองดูสัก 3-5 วินาทีแล้วลองเปิดมาใหม่ไฟก็จะจดจำอยู่ที่ low นะครับ ประมาณนี้ ซึ่ง runtime นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ 480 ลูเมนส์นะครับ ก็คือความสว่างสูงสุดเลยเนี่ย เปิดได้ประมาณ 3 นาทีนะครับ แล้วแสงจะลดความสว่างลงเหลือ 250 ลูเมนเพื่อป้องกันอันตรายจากความร้อนนะครับ แล้ว อุบัติเหตุนะครับ runtime อยู่ได้ 2.7 ชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างนานนะ เกือบ 3 ชั่วโมงเลย ที่ 480 นะครับ ที่ max หรือว่า 250 เมื่อ dim ลงมานะครับ แล้วก็โหมด low เนี่ย 45 ลูเมนเนี่ย runtime นานถึง 7.5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงครึ่ง Impact 1 เมตรนะครับ แล้วเป็น IPX8 นะครับ กันน้ำได้กันฝนได้ลงน้ำได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น UI เรียบๆ ไม่มีอะไรเลย Searchlight นะครับ 7,950 นะครับ จากบริษัทตัวแทนจำหน่ายนะครับ บริษัทไทย Powerlight นะครับ ซึ่งก็เป็น LEP ตัวนึงที่ราคาค่อนข้างที่ถือว่าค่อนข้างถูกนะ ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ อย่าง Fenix เนี่ยแพงกว่าอีกนะครับ Nextorch ราคาพอๆกันเลย แต่ Nextorch จะตัวเล็กนะครับ จะแบบเนี้ยนะครับ ตัวเล็กกว่าส่องได้ใกล้กว่า Nextorch ก็จะเทียบกับ M2S นะครับ ไซส์พอๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น Well 2 เนี่ย ราคารู้สึกจะ 9,000 8 9,000 แหละจำไม่ได้แล้ว แรก ๆ เป็นหมื่นเลยนะครับ S-Beam นะครับ W10 นะครับ discontinue ไปแล้ว รู้สึกจะออก Gen 2 นะครับ แล้วก็จะมี Fenix นะครับ TK30 TK30 นะครับ แล้วก็จะมี Acebeam W30 นะครับ W30 ซึ่งก็เลิกผลิตไปแล้ว ออก Gen 2 แล้วเหมือนกันนะครับ จริง ๆ ตัวนี้จะเป็นสูสีกันนะครับ จะเป็นคู่ฟัดกันเลยนะ คู่กัดกัน เพราะไซส์ใกล้เคียงกันแบตเหมือนกันนะครับ output คล้ายๆกันเลย 480 กับ 500 หรือว่า 550 นี่แหละนะครับ แต่ว่า UI ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วหัวต่างกันด้วยนะครับ โอเคนะ นี่ก็เป็น LEP นะครับ ไฟฉาย Light Excitation Phosphor ปัจจุบันที่ผมมีอยู่นะครับ เร็วๆนี้จะมี ถ้าจำไม่ผิดจะมี Brinyte นะครับ ดับBrinyte T38 นะครับ Artemis หรือยังไงนี่แหละ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ เป็น LEP ด้วยนะครับประมาณ 9,000 นะ น่าจะมาอยู่นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดู แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็จะเป็น Well 2 นะครับ W4 แล้วก็ W3 อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ Olight Nitecore ยังไม่ทำนะครับ ยังไม่มีข่าว ถามผมว่ามีข่าวมีโอกาสไหม ก็ไม่แน่ในเทรนด์นะ เดี๋ยวรอดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.